สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันเช่นเคยนะครับกับผมอินทผลัม in Thailand นะครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาตัดจันอินทผลัม ออกนะครับที่ ก้านจันขึ้นมา ผิดรูปนะครับหรือว่าขึ้นมาไม่ ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับจันนี้นะครับ แต่ผมไม่ผสมเกสรนะครับ ครับ เกสรตัวเมียนะครับสมบูรณ์นะครับท่านผู้ชมนะครับสมบูรณ์ดีนะครับ ก็ผ่านมาหลายวันแล้วนะครับหลังจากที่กาบจันแตกนะครับ ผมก็ไม่ ผสมนะครับเพราะว่าขึ้นมา ผิดรูปนะครับลักษณะ นะครับของ จันนะครับแล้วก็ก้านจันนะครับโค้งงอนะครับแบบนี้นะครับแต่ แต่นะครับ จันนั้นสมบูรณ์นะครับท่านผู้ชมนะครับ ดูลักษณะก้านจันนี่ใหญ่มากนะครับนะครับ ใหญ่มาก นะครับ แล้วก็เกสรตัวเมียก็สมบูรณ์ด้วยนะครับ ในกรณีนี้นะครับ ก็ควรตัดทิ้งเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังเหลืออีกหลายจันนะครับ ที่ผสมเกสรไปแล้วนะครับสิบกว่าจันนะครับ แต่สมมุติว่านะครับต้นนี้นะครับ มีอยู่ ไม่เกินสามจันนะครับไม่เกินสามจันนะครับท่านผู้ชม ก็ควรเอาไว้นะครับควรเอาไว้แล้วก็ผสมเกสร เลยนะครับ ถึงแม้ว่าก้านจันนะครับไม่สมบูรณ์โค้งงอนะครับ ขึ้นมาผิดรูปนะครับท่านผู้ชมนะครับ เนื่องจากนะครับ กาบใยนะครับที่หัวลำต้นเอาไว้นะครับไปขัดขวางนะครับการขึ้นของ ของจันนะครับก็อาจจะทำให้จันแบบนี้นะครับ ขึ้นมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะขึ้นมายากนะครับก็เลยทำให้ จันนะครับโค้งงอแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่าต้องใช้ แรงดันขึ้นมานะครับสำหรับจันนะครับที่ปลายของจันนะครับ ติด กาบเส้นใยนะครับ นะครับหรือว่าเส้นใยของ กาบ ที่ห่อหุ้ม โคนก้านใบหรือว่าโคนลำต้นเอาไว้นะครับ ก็จะทำให้ ขึ้นมาลักษณะนี้ครับโค้งงอนะครับ นะครับ คือขึ้นมาผิดรูปนั่นเองนะครับก็ตัดออกเลยนะครับนะครับ ตัดออกเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตัดออกเลยนะครับ ผมไม่ตัดที่แรกเพราะว่าก้านจันทร์นะครับขึ้นมาสั้นนะครับ ขึ้นมาสั้นนะครับ ก็จะตัดได้ลำบากนะครับ นี่ก้านมันใหญ่นะครับ ก้านจันใหญ่นะครับ ต้นนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ ก็ทำให้ตัดนั้น ยากหน่อยนะครับ ครับขึ้นมาผิดรูปนะครับ ลักษณะ นะครับของ ปลายนะครับ ปลายจันทร์ จะโค้งงอนะครับหักมุมแบบนี้นะครับ ก็ตัดออกเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ในกรณีที่ ไม่มีหลายจันทร์นะครับ ในกรณีต้นนี้นะครับมี หลายจันทร์นะครับ ก็ ตัดออกเลยนะครับถ้ามีสองจันทร์สามจันทร์นะครับก็ควรเก็บไว้นะครับ เก็บไว้ ผสมเกสรไปเลยนะครับ เพราะเมื่อผ่านไปประมาณสองเดือนนะครับก้านจันทร์ก็จะยาวกว่านี้นะครับ ครับยาวกว่านี้ ก็สามารถโน้มจันทร์ได้เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่า นะครับช่วงปลาย ก้านจันทร์ หรือว่าต้นเกสรนะครับเส้นเกสรของจันทร์นี้นะครับ มันงอแค่นั้นเองนะครับ งอลักษณะ หักมุมนะครับหักมุมเก้าสิบองศานะครับ นะครับ ก็จะยาวกว่านี้นะครับดูนะครับ จันทร์ที่ผสมเกสรไปแล้วนะครับการจันทร์จะยาวนะครับ ก็โน้มจันทร์ได้เหมือนกันนะครับ เมื่อผ่านไปประมาณสักสองเดือนนะครับก็จะยาวขึ้นนะครับ สาเหตุที่ตัดก็คือมัน ออกหลายจันทร์นะครับสำหรับต้นนี้นะครับ ครับสิบกว่าจันทร์นะครับ ก็เพียงพอแล้วนะครับ ที่จะ แต่งลูกโน้มจันทร์นะครับ สิบกว่าจันทร์สำหรับต้นอายุหกปีเศษนะครับนะครับ ก็ตัดออกเลยนะครับท่านผู้ชมลักษณะ การจันทร์ ขึ้นมาผิดรูปหรือว่าช่วงปลายจันทร์นะครับหักโค้งงอแบบนี้นะครับ ก็ควรตัดออกเลยนะครับไม่ต้องผสมนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าทิ้งไว้นะครับ ทิ้งไว้ลักษณะ แบบนี้นะครับก็จะ ทำให้ต้นแม่นะครับก็ยังนำธาตุอาหารนะครับไปหล่อเลี้ยงจันทร์นี้อยู่นะครับท่านผู้ชมนะครับก็จะไปแย่งอาหารนะครับจันทร์อื่นๆได้นะครับท่านผู้ชมนะครับทำให้จันทร์อื่นนั้นได้รับธาตุอาหารน้อยลงนะครับก็ควรตัดออกเลยนะครับ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับสวัสดีครับนะครับขึ้นมาผิดรูปนะครับ